สวัสดีครับ
ดีค่ะ
เป้นะครับ
บีนะคะ
ครับผมก็ใกล้เทศกาลปีใหม่กันแล้วนะครับผมน้องบีไปเที่ยวไหนครับ
กลับบ้านค่ะเชียงรายนะคะปีนี้จะไปเคาน์ดาวน์ที่แม่สายค่ะ
อืมน่าอิจฉาจริงๆอยากจะไปบ้างครับ
แล้วครูเป้ล่ะคะปีใหม่นี้จะไปไหนคะ
ติดงานครับ <laughs> ไปไหนไม่ได้ครับ ครับผมก็ยังไงก็เราก็จะมีเพลงใหม่มาแนะนำไม่ได้จะมีสิมีแล้ว
มีแล้วถ้า
อ่า
ถ้าเชื่อว่าทุกบางคนต้องได้ฟังแล้วนะคะ
ใช่เพราะเราเอาไปแปะให้ทุกคนเลยใช่ไหมครับ <laughs> ไม่อยากฟังเราก็ไปแปะให้เขาฟังนะครับชื่อเพลงอะไรครับน้องบี
<laughs> ใช่ค่ะ ชื่อเพลงให้เธอให้เธอค่ะ
ครับต้องสองรอบเลยนะครับต้องเบิ้ลนะครับให้เธอให้เธอนะฮะเพลงนี้ก็จะเป็นตัวแทน
ค่ะ
ของ ความรักอ่าบางคนอยากบอกรักก็ไม่รู้จะทำไงก็เอาเพลงนี้ให้ได้นะครับก็เป็นตัวแทนส่งความสุขให้ทุกคนนะครับผมในช่วงปีใหม่นี้ด้วยเนาะ
ค่ะ
ปีใหม่ๆจะได้มีแต่สิ่งดีๆกันนะครับงั้นเรามาร้องให้ฟังสักนิดนึงไหมล่ะ
ค่ะเป็นน้ำจิ้มแล้วกันเนาะ
อ่ะได้จิ้มจริงๆ <laughs> อ่ะขอดนตรีครับ
<laughs>
หาเสียงก่อน โอเคพร้อมไป
ฉันขอทำเพื่อเธอขอรักเพียงแต่เธอจนกว่าจะหมดลมหายใจ
ดาวบนฟ้าได้ยินไหม
ช่วยเป็นพยานให้เรา ขอให้ทุกๆอย่างเป็นใจให้ความรักเราสุขสมหวังทุกๆเรื่องราวทั้งชีวิตที่มี วันนี้ให้เธอ ให้เธอ
มีความสุขมากๆนะครับผมสวัสดีปีใหม่ครั
Happy New Year ค่ะ
บ ครับ